สวัสดีค่ะ unnie story นะคะ วันนี้อังอยากพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่กันนะคะ อยู่แถวๆปทุมนะคะ มันชื่อว่าร้านอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะเนี่ย ด้านบนก็ขึ้นไปถ่ายได้นะคะ แต่ว่าเราคงไม่ไหวอ่ะ ร้อนมากๆ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Refer Ber Cafe นะคะ ของที่เราสั่งก็มาส่งที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าอังสั่งอะไรกันมาบ้าง อังจะสั่งไปเป็นชาพีชนะคะ จะเป็นชาพีชตัวนี้ เข้าทะเลนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ แถวๆปทุมเหมือนเดิมนะคะ มันชื่อว่าร้านอะไรอ่ะ เทมวันหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ อังอ่านไม่ออกอ่ะ เนี่ย เป็นร้านเนี้ย <laughs> เทมวันถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เราไปมุมอื่นกันต่อนะคะ แต่รู้ๆตอนนี้หน้าม้าแตกแล้ว ร้อนปุ๊บม้าแตกตลอดเลย เดี๋ยวนะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think
A few minutes later.
ร้อนมาก จะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ คาเฟ่นี้มีชื่อว่าภูมิใจนำเสนอค่ะ
Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter.
เป็นบ้านพักอะค่ะ แล้วก็เหมือนประมาณว่าเปิดโซนคาเฟ่เพิ่มอะค่ะ การตกแต่งก็จะสไตล์ loft ไหม ไม่ใช่ loft เนาะ แบบเนี้ยโค้งๆ
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me
รู้สึกมันจะเปรี้ยวทั้งคู่อะ ยังไม่เข้าไหมอะ
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
เราอยู่กันที่คาเฟ่สุดท้ายนะคะ อยู่ที่คาเฟ่เชอร์คาเฟ่อันนี้เลยค่ะ น้ำของเรามาแล้ว ด้านบนจะเป็นสายไหมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำแอปเปิ้ล ได้น้ำจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวมาก สายไหมลงไปใช่ไหมคะว่าจะเป็นกลิ่นมันจะ soft ลงมานิดนึงนะคะ มันเปรี้ยวโดดตอนแรกเนาะ วันนี้อังก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคาเฟ่เลยนะตั้งแต่เที่ยงตอนนี้เย็นแล้วประมาณ5 โมงกว่าน่าจะได้นะคะก็เลยหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ที่อัง ภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะคะทั้งสี่คาเฟ่ที่อังไปเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง unnie story ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ กลับกันแล้ว กลับกันดีกว่า เหนื่อยมากเลย